เดือดสาวบังเอิญเจอรถตัวเองขับผ่านหน้าตัดสินใจวิ่งไปคว้าประตูรถเปิดแย่งกุญแจเผยต้นเหตุเพื่อนสนิทเอารถไปขัดดอกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อน้ำได้โพสต์คลิปสาวคนหนึ่งกระโดดลงจากวินจักรยานยนต์เพื่อไล่ตามรถเก๋งของตนเองที่หายไปและมีพลเมืองดีหลายคนเข้าช่วยเหลือจนเรื่องราวกลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียลเหตุเกิดที่ห้วยขวางเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมล่าสุดวันที่ 18 พฤษภาคมนางสาวน้ำฝนอายุ 30 ปีเจ้าของรถเปิดใจกับ khaosod ออนไลน์ว่าเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคม 67 ตนมาจากต่างจังหวัดโดยมีรถยนต์1คันแต่ไม่สามารถจอดที่พักของตนเองได้เพื่อนซึ่งมีแฟนเป็นคนจีนได้เสนอว่าให้นำรถไปจอดในคอนโดของแฟนเขาเพราะอยู่ใกล้ๆสามารถเดินไปเอารถได้หากต้องการใช้รถตนจึงตกลงและฝากกุญแจไว้ในช่วงเช้าของวันนั้นเพราะต้องไปทำงานต่อเพื่อนก็ถ่ายรูปตอนฝากรถและรูปตอนเอารถไปจอดส่งมาให้ตนตนจึงสบายใจว่ารถปลอดภัยและดีใจที่จะไม่ต้องเสียค่าเช่าที่จอดรถแล้วต่อมาพอถึงวันที่ตนต้องการจะใช้รถจึงได้ติดต่อเพื่อนว่าจะใช้และกำลังจะไปเอาแต่เพื่อนคนดังกล่าวอ้างว่าแฟนเอาไปขับทุกครั้งที่ถามหารถก็จะบ่ายเบี่ยงต่างๆนานาบอกว่าแฟนไปต่างจังหวัดบ้างไปต่างประเทศบ้างจนตนเริ่มแปลกใจว่าทำไมทุกครั้งที่จะใช้รถถึงมีข้ออ้างตลอดจึงตัดสินใจบอกเพื่อนว่าจะแจ้งความเพื่อนจึงแนะนำว่าแจ้งเลยโดยให้เอกสารของแฟนคนจีนมาด้วยตนจึงเดินทางไปแจ้งความที่สน.ห้วยขวางตนต้องผ่อนกุญแจเปล่ามาเป็นเวลา1 ปีโดยที่ไม่ได้ใช้รถของตนเองเลยจนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาตนนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีห้วยขวางเพื่อที่จะรอเวลาไปเที่ยวพัทยาแต่จะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนจึงเรียกวินจักรยานยนต์ไปส่งแต่เมื่อมาถึงถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญแถวแถวซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 6/1 กับ/2 ซึ่งเป็นช่วงที่รถติดพอดีก็เหลือบไปเห็นรถของตนเองขับผ่านหน้าไปแบบช้าๆตนจำสติกเกอร์และทะเบียนรถได้อย่างแม่นยำซึ่งมั่นใจว่าเป็นรถของตนเองแน่นอนจึงได้ให้วินขี่ตามไปใกล้ๆและตัดสินใจกระโดดลงจากวินและวิ่งไล่ตามเปิดประตูรถฝั่งคนขับแต่ชายคนดังกล่าวยังขับไปเรื่อยๆแต่คนจีนที่นั่งในรถไม่ยอมให้กุญแจตนตนจึงพยายามดึงกุญแจออกและร้องตะโกนให้คนที่เห็นเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือในเวลาต่อมาตำรวจสน.ห้วยขวางได้เชิญตัวชายชาวจีนมาสอบปากคำซึ่งชายชาวจีนคนดังกล่าวอ้างว่าเพื่อนของตนติดหนี้เขาอยู่ 250,000 บาท และนำรถยนต์คันดังกล่าวมาให้ตนไว้ใช้ เพื่อเป็นการค้ำประกัน แต่เพื่อนของตนปฏิเสธว่าไม่ได้ติดหนี้และไม่ได้เอารถไปค้ำประกันแต่อย่างใด เงินที่คนจีนให้มาเป็นเงินที่ลงทุน เปิดร้านนวดด้วยกันแต่เจ๊งไปแล้ว ทางคนจีนก็ยังยืนยันเหมือนเดิม และจะนำหลักฐานมาแจ้งความในภายหลัง หลังจากมีการไกล่เกลี่ยกันแล้ว ตนจึงได้ตรวจสอบสภาพรถ พบว่ามีความเสียหายจึงเจรจาตกลงกันอีกครั้ง ซึ่งชายชาวจีนจะเป็นคนรับผิดชอบในความเสียหายนี้ และได้นัดหมายพูดคุยราคาในการซ่อมแซมในวันที่ 19 พฤษภาคม ส่วนของเพื่อนตนนั้นก็จะดำเนินคดีหลังจากที่เคลียร์เรื่องรถเสร็จแล้ว ตนไว้ใจเพื่อนคนนี้มากเนื่องจากรู้จักกันมาพอสมควร ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำแบบนี้กับตน แต่ตอนนี้ได้รถคืนตนก็สบายใจขึ้นมากและจะไม่ไว้ใจใครง่ายๆอีก ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ